เราก็เดินมาสุด โครงการเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเดินโครงการใหม่นะอยู่ฝั่งนู้นนะใกล้ๆกัน คือถ้าคนเคยมาตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ยเขาจะคิดว่า มันมีแค่โซนนี้โซนเดียวไม่ใช่นะเพื่อนๆมันสามารถเดินทะลุข้างหลัง ตรงนี้เลยที่ผมจะพาเพื่อนไปเนี่ย ได้นะครับ เห็นนะจะมีทางข้างหลังนะครับเชื่อมไปยัง โซนใหม่นะครับ ตลาดเดียวกันนั่นแหละแต่ช่วงนี้เขาปิดปรับปรุง เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินไปจากตรงนี้นะครับสามารถเดินทะลุไปได้นะครับไป
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
ผมมาครั้งแรกผมก็คิดว่ามันปิด <laughs> นะครับจะเป็นข้างคลองแบบนี้ครับจะเป็นทางเดินเล็กๆอยู่ด้านหลังตลาดนะครับมันสามารถเดินทะลุได้ ถึงแล้ว เนี่ยครับโซน ใหม่นะครับเป็นตลาดปัฐวิกรณ์เหมือนกัน อยู่ด้านหลังของตลาดปัฐวิกรณ์โซนเก่าจะงงไหมไม่งงเนาะ <laughs> ถึงแล้วเนี่ย <laughs> ใกล้ไหม <laughs> เดินเข้ามาข้างหลังนะครับก็จะเจอกองผ้ากองหนึ่งนะครับร้านอาจารย์นกนะครับของมือสองเพียบเลย เสื้อผ้าเริ่มต้น5 บาทถูกชิบหาย <laughs> เริ่มต้น5 บาทแต่ถ้าบางตัวตอนเขาเซลล์เนี่ย เพื่อนเชื่อไหมถูกชิบหายเลย2 บาทเนี่ยให้ดูเลย ไม่โกหกเลย เห็นไหมครับ เนี่ยขึ้นไปปีนไปรื้ออะไรได้เลยเนี่ยเริ่มต้น2 บาท ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วครับ เพื่อนพกมา100 เดียวเนี่ยเต็มถุงแน่นอน นะ เนี่ยของแกมี2ฝั่ง ก็คือเดินทะลุข้างหลังมาเนี่ยจะเป็นร้านแกเลยนะมี2ฝั่งนะเริ่มต้น2 บาทฝั่งนู้นอาจจะมี5 บาท โลละ20โลละ50แล้วแต่ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูในโดมนะครับ มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านผมนะตอนท้ายคลิปแล้วกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมที่มีรถสีเทาจอดนี่ร้านผมอยู่นี่เลย เดี๋ยวเราไปดู ของในตลาดก่อนแล้วกัน ของร้านผมไม่ต้อง present เยอะ <laughs> เพราะว่าน่าจะไม่มีใครซื้อ <laughs> พูดเล่น อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ซอยแรกก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าร้านอาจารย์นกนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์โซนใหม่นะครับ เห็นไหมเพื่อนคล้ายๆโซนเก่าเลย มีโดมมีหลังคา กันฝนทุกอย่างน่าเดินเล่นนะครับ วันธรรมดาก็จะเงียบๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมไปจะพาไปดูเสื้อผ้าแล้วกันที่นี่ของถูกจริงๆนะครับ ไปรอชมกัน อันนี้ก็คือโซนด้านหลังของตลาดนะครับ เพื่อนๆ ก็จะมีเต็นท์ยาวๆนะครับ เอาไว้ให้พ่อค้าแม่ค้า วางสินค้ากันนะครับ ข้างในก็จะมีสินค้าเยอะมาก เสื้อผ้าก็เริ่มต้น5 บาทเหมือนกัน แล้วแต่ร้านนะ เด็กวัยรุ่นชอบมาหาจับของกันนะครับ ไปขายต่อในอินเทอร์เน็ตกันนะครับ ที่นี่ถูกมาก เนี่ยครับ เนี่ยร้านนี้ก็มีกระเป๋าเสื้อเชิ้ตนะครับ เนี่ยน่าเดินจริงๆ เห็นไหม เนี่ยเริ่มต้น50 บาทก็มีกางเกงเนี่ย อย่างผมมาคุยๆอย่างเนี้ยบางทีก็ได้ดิกกี้นะ เนี่ยของในกองเนี่ยมีแต่ของสวยๆ ใครชอบลือชอบคุยว่างๆนะครับ มาได้เลย ถูกมากๆ ตอนนี้พี่เขาก็จัดโซนใหม่นะครับเอากระโปรงกระเป๋าแขวนขึ้นไปเนี่ยสวยๆเลย นะครับ100 เดียวอย่างเงี้ย ถูกๆเลยครับ กอง20 บาทกอง50 บาทเนี่ยมีหมด เนี่ยเสื้อยืดกระเป๋าเนี่ยเลื้อเลย นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน วันนี้ไม่มีอะไรทำ <laughs> ไม่มีรถให้ถ่ายนะเพื่อนๆก็เลยจะมารีวิวตลาดที่ผมอยู่แล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆเห็น คลิปนี้จากช่องผมนะครับ ก็เอาไว้มาเที่ยวได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรไปเดินเล่น ถือว่ามาดูของแล้วกันนะครับ เพราะว่าที่นี่ของถูกจริง ผมมาอยู่ไอ้ก่อนผมก็ใส่ของแบรนด์นะ แต่พอผมมาอยู่นี่ใส่มือสองก็ได้ถูกมาก มี100 เดียวเนี่ย แต่งตัวหล่อได้เลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไล่เดินตั้งแต่หน้าตลาดไปเลยแล้วกันนะครับ นี่หน้าตลาดเดินมาเลย เห็นไหม มีขายทุกอย่างครับตุ๊กตา ของมือสองของเล่นเนี่ยที่พี่เขาเอามาขายเนี่ย เพียบเลยถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่ยิ่งเยอะของเยอะมาก เนี่ยรองเท้าเนี่ยมือสองเพียบเลยเห็นไหม กองผ้ามีทุกกองมีทุกราคาทุกยี่ห้อ เนี่ยปกติร้านเนี้ยไม่ว่างนะเพื่อนๆศุกร์เสาร์อาทิตย์เต็มเลยพ่อค้าแม่ค้าเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเจอน้องผมคนหนึ่งแล้วกัน คนนี้ขายเสื้อผ้ามือสอง เน้นเสื้อยืดวินเทจนะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปรู้จักน้องแล้วกันแล้วให้เขาแนะนำให้นะครับว่า ตลาดนี้มีอะไรดีบ้างแล้วก็สินค้าที่ร้านเขามีอะไรขายบ้างนะครับ บอลสวัสดีครับ
อ้าวเทปดีพี่
สวัสดีครับ เคสวัสดีครับ
บอกพี่ครับ สวัสดีครับ
จะให้แนะนำเสื้อผ้าให้เพื่อนๆดูหน่อย
ทำอะไรเนี่ยพี่ แนะนำอะไรอ่ะ
เสื้อผ้าที่ร้านเราไง
อืม
อ่ะตอนนี้ก็มาถึงร้านน้องผมแล้วครับร้านบอลนะครับอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์โซน ใหม่เนาะ
ครับพี่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแนะนำว่าเสื้อที่ร้านมีอะไรขายบ้างแล้วกัน
ประมาณ
เอาแบบ เท่ๆเฟี้ยวๆแล้วก็ตัวแรๆอะไรเงี้ย
ก็เนี่ยพี่เสื้อวินเทจ
อ่ะไป
เสื้อวง
อ่ะไป
อะไรเงี้ยไทยเก่าอะไรเงี้ย
เอาเริ่มต้นที่ตัวแรกๆเลยก็ได้อ่ะ ให้บอลแนะนำหน่อย
ตัวไหนดีพี่
เอาตัวที่คิดว่าบอลคิดว่าเจ๋งๆหน่อย
ก็ยักษ์พี่ อันนี้เป็นไทยเก่าครับ
อันนี้เป็นเสื้อไทยเหรอ
ไทยเก่าครับพี่
เขาเล่นกันด้วยเหรอ
เล่นครับตอนนี้หายากกว่าผ้าบางไงครับพี่
เหรอ อ๋อ
ไทยเก่า เนี่ยฮอนอะไรอย่างเงี้ย
เออว่ะ
จะหายาก
อ๋อคือเขาเริ่มกลับมาเล่นกันเงี้ยครับ
คือมันหายากกว่าผ้าบางแล้วไงพี่
อืม
คือแบบค่านิยมตอนนี้มาด้วยแหละ
เดี๋ยวบอลยืนข้างหน้าให้พี่ได้ปะแล้วก็ชี้ให้พี่ดูหน่อยเออเลยอะไร
เอางั้นเลย
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยคือพี่อยากรู้ว่าแบบเสื้อเก่าเนี่ยเขาดูยังไงพวกเสื้อมือสองแบบของแท้อะไรประมาณเนี้ยดูยังไง
แล้วก็ detail หลายๆอย่างพี่ป้ายสกรีน
ครับ
ตะเข็บเดินเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับผม อย่างเสื้อ90ดูไงอะ
90ก็ ส่วนใหญ่ก็สอยเดี่ยว
สอยเดียว
สอยเดี่ยวป้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ขอดูหน่อยสอยเดียวเป็นไงมีไหม
นี่พี่
เผื่อเพื่อนเขาอยากรู้ว่าจะเล่นเสื้อยืดมือสองต้องดูยังไงพี่ของแท้อะไรเงี้ย เดี๋ยวให้น้องรื้อให้ดูก่อนนะครับ
ประมาณนี้พี่ตะเข็บเขาจะเดินเดี่ยวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้คือตะเข็บเดี่ยว
ใช่พี่เพราะถ้าเนี่ยเสื้อปีใหม่ๆก็จะเอาตะเข็บคู่อย่างเงี้ยพี่
อืม อ๋อเข้าใจแล้วครับ ตะเข็บคู่ก็จะอย่างนี้เนาะ
ครับอันนี้คือเสื้อใหม่เสื้อเก่าก็จะสอยเดี่ยว
อันนี้คือเขานิยมกัน
ใช่ครับเขาเล่นงานเพราะมันเป็นวินเทจไงพี่
เป็นวินเทจอันนี้บนล่างเขาจะดูยังไงอ่ะ
เดี่ยวเดี่ยวบนล่างอะไรอย่างเงี้ยพี่มัน
อ่า
ดูตรงแขนแล้วก็ไม่มีตะเข็บข้างดูตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าบางตัวเนี่ยตะเข็บบ่าเดินคู่อย่างเงี้ยพี่
อ๋อข้างก็ไม่เล่น อืม
บางตัวก็เดินเดี่ยว
ครับ
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเดินเดี่ยว
เออว่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันจะเดินคู่
แล้วทำไมพวกเสื้อวงอะไรเงี้ยมันถึงแพงมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอมันเป็น detail อย่างเงี้ยเหรอ
มันแล้วแต่เสื้อด้วยแหละพี่แบบว่า
ครับ
มันก็มีเสื้อโทนอเมริกา มียุโรปอะไรเงี้ยเนื้อผ้า สกรีนตะเข็บอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อแต่ถ้าของแบบแรๆร้านบอลเลยตัวไหนแพงสุดอะที่อยากเห็น
ก็มีหลายอย่าง ตัวนี้พี่
ไหนไหนพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย อยากรู้ว่าไม่แพง
ตัวนี้
ตัวนี้เลยเหรอ
พี่ว่าขายอะไรอ่ะ
<laughs> ถ้าความคิดพี่แล้วก็5,000นะ
อืม
ไม่รู้นะความคิดพี่แล้วเห็น5,000นะ
ผมเปิดขั้นต่ำมาอยู่10,000
โอ้โห
เปิดง่ายๆอยู่
10,000
อันนี้เขาจะเรียกว่า
โอ้โห
Mosquito Head ครับพี่เป็นผ้ากัดของยุคปี
Mosquito Head
1980 นะครับแต่ว่า
โอ้โหนี่คือเสื้อยุค80เลยเหรอ
ใช่พี่แบบว่าเทคโนโลยียุคนั้นยังแบบยังไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยการกัดผ้าการสกรีนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออมันก็เลยแบบ ดิบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์เหมือนแบบผ้ามัดย้อม
ใช่ใช่ประมาณอย่าง
เหมือนเสื้อมัดย้อมเนี่ยเพื่อนดูด้านหลังดิเห็นไหม
ถ้าเป็นเสื้อวงอะหลายหมื่นพี่
อ๋อแต่นี่ก็คือเป็นเสื้อยุค80เลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้เสื้อ80เลย
สุดยอด
แต่ลายตัวเนี้ยผมไม่เจอใน eBay อะไรอย่างเงี้ยพี่
อุ้ย โทษ อันนี้ก็เป็นตะเข็บเดี่ยวเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยว แต่ว่าตัวเนี้ยทำข้างมาแก้ไซส์มาเพราะว่าผมไปซื้อกับคนที่เขาใช้เองอะพี่
อ๋อ ครับ
แล้วเขาแก้ไซส์
อ๋อ ทีนี้แก้มาแล้ว
ใช่พี่ แก้เก็บข้างถ้าไม่แก้ไซส์มาผมก็เปิดสัก2-3
อ๋อ ครับผม
หมื่นอย่างเงี้ยพี่ จริงเนี่ย
เสื้อยุค80นะเพื่อนๆนะตัวนี้10,000แพงสุดในร้านนะครับตัวนี้
อืม
พี่อยากเห็นข้างในอ่ะบอลพาไปดูหน่อย
ตัวไหนพี่
ตัวแบบเฟี้ยวๆหน่อย แบบเด็กๆวัยรุ่นมาหานี่ต้องแบบมาเดินจับหน่อยพี่บอลคะหนูอยากได้ตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ย
อย่างส่วนใหญ่วงที่ว่าในกระแสอย่างเงี้ยผมจะขายส่งไปหมดแล้วตอนเนี้ยผมกำลังมาเล่นแบบพวกวงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยพี่
แนะนำหน่อย ครับ อ๋อ ครับผม
เพราะว่าผมว่ามันจะมีราคาในอนาคตนะ
เป็นวงผู้หญิงเหมือนกัน
ใช่พี่
ก็คือเริ่มเล่นกันแล้วเหรอครับ
ครับช่วงนี้กำลังเริ่มเล่นกันสะสมได้สะสมเก็บไว้
อืม กำลังมา
ใช่พี่
กระแสกำลังมาพรุ่งนี้แพงไหมครับ
ก็ หลักร้อยพี่
อ๋อหลักร้อยนะไม่แพงมาก เฮ้ยแต่ลายสวยเนาะ
เออ แล้วแต่ตัวอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เท่ดีอะวงอะไรอะ
เดดแลมผ่านนะ
เดนลัมพาร์ด
อันนี้เป็นทัวร์หน้าหลัก
โหแนะนำน้องๆหน่อยได้ไหมครับว่าแบบใครอยากเล่นเสื้อมือสองอะไรเงี้ยต้องเริ่มยังไง
ก็ เอาจากที่เราชอบก่อนเออเราต้องชอบก่อนเราอย่าไปตามกระแสอะไรมากเอาที่เราชอบแค่นั้นพอ
ชอบก่อนไหมชอบ อ่า อ่า บางคนแบบงบไม่ถึงแต่อยากได้นะตัวเป็นหมื่นก็มีตัวเป็นแสนก็มี
อ่าใช่ประมาณนั้น ไม่ต้องดันทุลังไปเล่นตามกระแสหรอกเอาที่เราชอบพอ
อ่า ครับ
อืม
เพราะว่าเสื้อมันก็มีหลายแบบนะไหนจะเสื้อเก่าเสื้อใหม่เสื้อวงเสื้อหนังเสื้อรถ
อืม
<laughs> แต่ส่วนตัวผมมาชอบเสื้อรถผมก็ชอบมาหาน้องให้น้องหาเสื้อรถให้นะครับ แต่น้องก็มีทุกอย่างเลยเสื้อวงเสื้อโอ้โหเยอะจริง
อย่ามาให้พี่ตัวหนึง
ๆเอามาด้วยเหรอโอ้โหบังเอิญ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  โอ้ยเจอแล้วเสื้อมาแต่ง มีเสื้อแรมด้าไหม
แรมด้าพี่
<laughs> เสื้อแรมด้ามีไหม
โอ้โห ผมจะไปหาให้พี่ยังไง
<laughs> เฮ้ยเพื่อน มาทั้งที ต้องเสียตังค์ซะแล้วนี่ไงได้เสื้อมาแต่งตัวหนึ่ง
แต่ตัวเนี้ยโดนพี่แน่ๆแหละ
เฮ้ยโดนอยู่แล้ว เอาอยู่แล้ว
แล้วดูหลังเลยพี่หลังแม่งสวยมากดู
มีหลังด้วยเหรอ เย็ด โอ้ยโคตรอยากได้เลย
ตัวเนี้ยรู้เลยพี่เอ็มโดนแน่
เออสวยว่ะเฮ้ยข้างหลังแม่งแบบ คือมันรวมโลโก้ทุกอย่างเลยบอลเนี่ย
ใช่พี่
5.0
แล้วมันยังไม่ได้ใช้เลยนะตัวเนี้ย
มัดวันเชลบี้บอส
เนี่ยป้ายยังห้อยอยู่เลย
SVT เครื่องยนต์หมดเลยนะเนี่ย โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ออกแล้วโดนพี่แน่
เฮ้ย
คือตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานมาพี่
เออ เออว่ะ คือป้ายแท็กอะไรก็ยังห้อยอยู่เลยอ่ะ
ใช่คือป้ายแบบที่นู่นเลยแบบห้อยมาเลย
เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
เอาแล้วแต่พี่ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> มาถ่ายรายการกับน้องยังไม่ได้เตรียมกับน้องเลย
แล้วแต่พี่เลยอะ
โดนเสื้อไปด้วยตัวนี้
สวย
เท่าไหร่
แล้วแต่พี่เลย
ไม่รู้
แล้วแต่พี่
ไม่ถ้าบอลไอ้นี่เดี๋ยวพี่โอนให้ตังในบัญชีตอนนี้ <laughs> ไอ้ตังในตัวหมดตอนนี้
อืม
เดี๋ยวพี่โอนให้
นี่ Ford Official เลยปกติที่แบบ
โอ้สวยสวยสวย
ได้มาบ่อยๆจะเป็นป้ายแบบ Gildan อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่อันนี้แม่งฟอร์ดเลยนะ
อืม
ผมเลยแบบโอ้โหพี่เอ็มโดนแน่
โดนอยู่แล้ว
<laughs>
บอลแต่ถ้าเจอเสื้อพวกมิตซูบิชิโตโยต้าฮอนด้าอะไรพวกนี้เก็บให้พี่หน่อยก็ได้นะพี่ว่าจะเริ่มเก็บเหมือนกัน
เอาแนวไหนพี่แบบรถเก่าเหรอ
แบบ รถเก่าวินเทจคล้ายๆเหมือนพวกฮอนอย่างเงี้ยมันเสื้อเก่าอย่างเงี้ยอารมณ์อย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้พี่
เผื่อแบบว่าได้มาอย่างเงี้ยเก็บให้บ้าง
ได้ได้
อันนี้ก็ได้ตัวเดียวนี้ใช่ไหมครับ วันนี้
รถเหรอพี่
รถตัวนี้มีตัวเดียวใช่ไหม
มัดตั้งมีตัวเดียวครับตอนนี้
โอเค ได้ครับ โอเคครับเพื่อนๆครับยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับตอนนี้ผมก็พาเพื่อนมาเที่ยวที่ตลาดปัฐวิกรณ์โซนใหม่กับโซนเก่าทั้ง2โซนเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องบอลมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์แนะนำร้านให้พวกเรานะครับ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ